ครับพบผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้ครับผมก็ทำตามใจ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับก็คือมาหารถให้นะครับเพราะว่าเวลาที่ เอฟ ซี เข้ามาเม้นใต้คลิปวิดีโอนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะไม่ว่าจะทักทายแบบไหนก็ชื่นใจนะครับหรือว่าจะขอรถรุ่นไหนมาผมก็จะดูทุกคอมเมนต์นะครับอ่านเสร็จแล้วก็จะไปหาให้เนาะมีที่พี่เนี่ยครับที่ว่าขอบิ๊กเอ็มมานะครับนะก็อยู่เดี๋ยวผมไปหาให้เพราะว่ามีอยู่คันหนึ่งอยู่เพชรบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นแคปด้วยนะเป็นตัวสีบอลนะครับพี่เอ็มฝาแดงนะนะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากได้รุ่นไหน ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้หรือจะให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์นะครับผมก็ชื่นใจแล้วถ้าไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรแต่กดถ้าคอมเมนต์ดีเลยเพราะผมได้อ่านทุกอ่านทุกคอมเมนต์นะเราได้มารู้จักกันนะครับยังไงถ้ายังไม่อยากคอมเมนต์ก็กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารถอีกนะตอนนี้ผมอยู่หล่มสักนะก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปชนแดนนะครับเนี่ยครับตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วมาดูน้ำด้วยครับนะครับบ้านใครน้ำลดน้ำแห้งยังไงก็ทักมาบอกกันได้นะนะครับตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วครับหล่มสักนะสะพานตอนนี้ผมอยู่หล่มสักเดี๋ยวผมจะไปที่ชนแดนรถอยู่ชนแดนนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะก็ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมไปขอรีวิวก่อนเนาะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปเดี๋ยวผมไปรีวิวให้เพื่อนๆชมกันดีกว่าไปก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับรถแล้วนะครับเป็นตัวนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะนะครับนี่นะนี่นะครับตัวนี้เครื่องยังเย็นๆอยู่นะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ครับภายนอกแต่สีไม่ค่อยสวยนะคันนี้นะครับนี่นะครับนี่สีไม่ค่อยสวยนะตามอายุการใช้งานนะครับเป็นรถบ้านนะแต่ว่าวันนี้จอโค้งนะครับนะครับพวงมาลัยนี่เป็นธรรมดานะพวงมาลัยธรรมดานะครับแอร์ไม่ค่อยเย็นแอร์ไม่เย็นนะแอร์ไม่เย็นนะครับแล้วเบาะนี่ก็ตามอายุการใช้งานผมพยายามถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับไม่ไม่มีปิดบังนะนะครับเนี่ยครับเบาะต่างๆนะครับเป็นรถบ้านที่เขาใช้งานอยู่นะใช้งานใช้งานตามชีวิตประจำวันอยู่นะครับใช้บรรทุกของอยู่นะก็นี่ก็เป็นรถของชาวบ้านเลยนะคันนี้นะครับนะครับเบาะหลังนะครับผมพยายามถ่ายให้เห็นแบบชัดๆนะครับคันนี้ครับภายในยังสวยอยู่นะคันนี้ครับนี่นะแอร์ไม่เย็นนะครับลองลองเช็คแล้วครับแอร์ไม่เย็นนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับผมมีกลุ่มไลน์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากจะเข้ามาในกลุ่มซื้อขายไลน์ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเครื่องก็ดีนะคันนี้นะครับเครื่องดีเลยนะครับอืมเครื่องใช้ได้นะครับนี่ครับประตูก็โอเคครับประตูเปิดปิดง่ายเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะอ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ครับสภาพสีนะนี่ครับรถคันนี้อยู่ชนแดนนะเป็นรถของชาวบ้านนะครับแต่ว่าป้ายนี่เป็นป้ายชัยภูมินะเนี่ยเป็นกระบะแคปนะครับอ่าแคปคันนี้เป็นรถปีสี่สิบนะเป็นรถปีสี่สิบภาษีนี่สองห้าหกห้าเลยนะครับเครื่อง มันไม่ไอนะคันนี้นะเครื่องเครื่องดีเครื่องใช้ได้นะครับ ฝาแดงแท้นะครับนะครับ มันไม่ไอนะครับเดี๋ยวดู ในเครื่องมันจะสั่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องดูเพราะน้ำนี่มันไม่ใช่ฟองนะเดี๋ยวจะจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ แล้วพอลองเร่งแล้วมันก็วนปกตินะแต่ว่าถ้าลองสตาร์ทเฉยๆมันมันจะสั่นนะครับ อันนี้มัน ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวลองลองลองเร่งดูนะเพราะว่า เครื่องมันสั่น เวลาเร่งแล้วเครื่อง ก็ปกตินะครับน้ำวนปกตินะครับไม่ไม่มีฟองอากาศขึ้นมานะครับแต่ว่าเวลาผ่อนไปแล้วเนี่ยมันก็จะ สั่นๆหน่อยนะครับ จะรีวิวตามจริงนะครับตามที่เห็นเลยพยายามหา ให้เพื่อนๆได้เห็นกันจะๆนะครับนี่นะ เร่งเครื่องนะครับ น้ำวนปกตินะนะครับ โอเคระดับนี้ผมว่าผ่านอยู่ครับไม่มีปัญหา สำหรับเพื่อนๆอยากจะดูคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะนะครับ คันนี้ครับภาษีสิงหาสองห้าหกห้าปีหน้านะเป็นป้ายเพชรเป็นป้าย ชัยภูมินะครับ นะ สภาพตามการใช้งานครับเพราะว่าชาวบ้านเขาใช้งานอยู่นะเป็นรถบ้านๆชาวบ้านเขาเลยครับนี่ นะตอนนี้รถอยู่ชนแดนนะอยู่เพชรบูรณ์นะ กับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้ง รถปีสี่สิบนะครับนี่เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะ ช่วงล่างพอใช้ได้นะในช่วงล่างก็ดีนะ ครับตามอายุการใช้งานนะครับ จะพยายามถ่ายให้เห็นทุกๆจุดรายละเอียดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนจุดไหนเนี่ยมีร่องรอยผมก็จะถ่ายหมด อ่าลองมุดเข้ามาข้างล่างครับนี้มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะ มียางเดิมของยางอะไหล่ให้ ติดไปกับรถนะครับนี่นะ ตามคัสซีต่างๆคัสซีคัสซีโอเคครับคันนี้รถ ไม่เสียศูนย์อะไรรถปกตินะครับนี่นะ อืม อยากจะดูมุมไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับพี่ เนาะ นี่นะครับ สำหรับ เอาไว้ใช้งานผมว่าโอเคนะนะครับเดี๋ยวพาไปดูในกระบะ นิดนึงครับนี่นะ ด้านข้างนะ ภาษีเพิ่งเพิ่งต่อมานี่ไฟติดทุกจุดนะครับต่อล้อเนี่ยแต่สีข้างหลังไม่สวยนะสีข้างหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนี่นะครับเนี่ย ตามร่องรอยยังไม่ได้ล้างนะครับเห็นรถที่เขาใช้งานอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ล้างอะไรเลย นะ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ใต้คลิปนะครับเป็นเป็นชื่อเลยนะครับเนาะนี้ราคานะครับเขาเปิดไว้ที่ ราคานะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับนี่ครับพาไปดูกระบะหลังหน่อยจะมี ผุๆบ้างนะตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่า รถเขาบรรทุกใช้ของเปิดนั่นนะบรรทุกของอยู่นะเดี๋ยวไปดูประตูหน่อยนึงครับ ประตูด้านซ้ายนะครับฝั่งผู้ซ้อนนะครับ นี่นะครับเวลาเปิดมานี่ เราถ่ายเห็นกันจะๆนะครับอ่านะครับ ปิดต้องปิดสนิทต้องปิดแรงๆหน่อยนะจะจะสนิทนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับครับ ฝั่งคนขับก็นี่นะ ลองเปิดปิดดูนะครับ อืม นี่ครับปิดสนิทนะเดี๋ยวดูกระบะท้ายนะครับ ลืมนะครับคันนี้ครับราคาเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเนาะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนเดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ